เอา ครับ พรานตู่เสาะว่าหากินแชนแนลเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ ผมเล็กเสาะว่าหากินเหมือนเดิมครับผม
น้ำขุ่นขนาดครับ พรานเล็ก
วันนี้ติดตามชีวิตพรานตู่ เพราะว่าวันนี้พรานตู่จะได้วะ ปาไปเซาะหยังมาล่ะ
พกมีดครับ
พกมีด
วันนี้เอาปลาเยียน เอาเขียด เอาอึ่ง เอาปลาหลิม ปลากั้ง เอาทุกป๋าครับ ไปเปียกหมดครับ ห้ำฝนมาแล้ว เอาป๋า เอาทุก
เสร็จแล้วเดี๋ยวเฮาก็จะมาเยียะเมนูหื้อเนาะ
เอานี่เอา
ขอมาได้ก่อนเนาะ
ครับเอาปลาเยียนนั่น
ยังหวานเนาะ
นี่ขอเอาปลาเยียน คือเอาปลาเยียน เขียด เอาทุกอย่าง เอาทุกป๋าเนาะ พอเปียกแล้วเนี่ย
ติดตามครับผม รับชมได้เลย
ครับผม เจอกันครับ
ครับผม วันนี้ฝนตกหนักเนาะ คือแบบกังวลน้ำขุ่นเนี่ยเนาะ พรานตู่
น้ำขุ่นครับ พอติดตามกันไปครับ ดู พอเล็กๆ เล็กนะ พาเล็กทองเห็นนะครับ
หันอยู่ครับ
พอ
เจอหยังผ่อ พรานตู่
เจอสักตัวนะครับ
สักตัวเดียวเนาะ
เอาให้ตัวครับ
โอ้ เจอแล้วครับ
เจอแล้วครับ
โอเค
นะครับนี่
จัดให้ผู้ชมดูหน่อยเนอะ
เอาพาเล็กกำข้องครับมั้ง
ครับ
พรานตู่บ่ได้เน็ต มีแต่มาเน็ตกำฝนตกอะ
เนี่ยบ่ เนี่ยบ่เอาห้อยนี่ โอ้ ได้มาแล้วครับ เอาได้แน่นอนครับเนาะ
ฝนตกมาครับ พี่น้อง
โอเค ฝนตกก็มาเนาะ
ครับ
ครับผม
ต้มเล็กอย่างเงี้ย ต้มเป็ด เมนูต้มเป็ดครับ
โอเคครับ
เอาของมา
ปาบแล้วครับ พรานตู่ จัดการบ่
ฝนตกนะครับ
ฝนตกขนาดนั้นเนาะ
เรียบร้อยครับ
ไหนอะ เดี๋ยวเนาะ
มาครับ มาเลย
ได้ก่อหา ไหนโชว์หน่อย เอา ล้างให้หน่อย โอเคครับผม โอ้ ฝนตกหนักขนาด พรานตู่เปียกหมดเลย เอาหมวกบ่ อ่ะ จัดก๋านไป เจอกั๋นยอก จะได้ปอกุ้มต้มเปรต เรียบร้อย โอเค ฝนตกอาจจะเป๋นได้เอาหมวกหื้อพรานตู่ หน้าป้อมหันหยังสักอย่างตะกี้
นะครับ เพื่อความสุขของพี่น้องดีครับผมครับ
แน่นเลย เพื่อความสุขของปี้น้องอะครับ อ่ะ ส่องผ่อแหมป้ามก็ ลุยต่อครับ เออ พรานตู่ส่งซิกมาวะ อยู่ไหนนะ ถ่ายหื้อผ่อมั้ง
สองตั๋วนะ
เออ มีสองตั๋วกั๋นเน่อครับ อ่ะ จัดก๋านมั้ง
ใส่ต้มเปรตเอาออกมาครับ
ใส่ต้มเปรต
เล็กนี่ตั๋วนะครับ เล็กกว่านี้ นี่มันอะไรนี่
ไหน ไหน เดี๋ยวผมไปผ่อแหมตั๋วกั๋นเนาะ
แม่นเนาะ
เออ แม่นมันนะ เฮ้ย จะไปแล้ว จะไปแล้ว นี่แหมตั๋วครับ พรานตู่นี่ต๋าไวขนาดเด้อ
โอ้ย นี่ตั๋วน้อย
อ่ะ โอ้ เก่งแต๊ เก่งแต๊ พรานตู่นี่ โอเคครับ ไหนอะ เออ เพ่ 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 เข้าใจ๋ ใจ๋ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ เข้าฮูแล้ว เข้าฮู อ่ะ ยอกก่ะ
นี่หันเนาะ
เออ เอาเลย
หันเนาะ
ถ่ายวิดีโออยู่วะ
นี่หันก่อครับ มาเลย
เออ หันครับ โอ้ ตั๋วใหญ่ครับ โอ้โห เปิงมันต๋าผ่อกะ ใหญ่ละเนาะ หน้ามันเลิกกะละเนี่ย ได้เรื่องครับ เอ้า ปลาสองตั๋ววะ เซาะต่อไปครับ จะได้ตั๋วก่อ เออ ได้อยู่ครับ โอ้ อันนี้มีไส้ครับ ครบมือ สัวกะละเนาะ เห็นละ ครบมือ ดู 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 เอา เก็บ เก็บ เก็บ
โอ้โห นะครับ
เออ เอาเลยครับ ได้ครับ พรานตู่ ผาดนะครับเนาะ ตั๋วนี้เนาะ ป้ามละก้า พรานตู่ รู้สึกไส้งามนะ ตั๋วเนี้ย ครับผม พรานตู่จ่มว่าฝนตกบ่ค่อยหันว่ะ ฝนตกนี่ป๋าเยียนออกขนาดเนาะ พรานตู่เนาะ
ออกครับ มันจะออกมาครับ ออกมาแล้วก็ว่าหากินครับ
ออกเสาะว่าหากินนะ อ่ะ อย่างคนเฮาน่ะ เฮ้ย เออ ฝนก็ตกหนักติ๊กๆ ครับ ตึงลมเนาะ วันนี้เฮาถ่ายได้หมอกอี้ก่อนนะก้าครับ น้ำหนักติ๊กๆ ละ เดี๋ยววันหลังมาถ่ายหื้อใหม่นะครับ เอาหยังมาหัวนะ โอ้ ตั๋วใหญ่ครับ โอ้ น้ำมันขุ่นเนาะ
น้ำขุ่นนะครับ
โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่
ถ้าฝนบ่ตกนี่คือว่าน่าจะมี 3 โลอัพ
ถ้าตั๋ว ถ้าฝนบ่ตกนะ 3 โลอัพอะครับ วันนี้ได้หมอกต้มเปรตเฮาก่อนก็ได้เนาะ
โอ้ นักอยู่ครับ
เนาะ นักอยู่เนาะ
ครับ ฝนตกฝนฮำครับ ก็พอได้ พอต้มเปรตครับ นะครับ
เออ ตกนักล้ำไปเนาะ
ครับ เขามาหัน มาหันมันเนี่ย พอได้กินครับ แล้ว โอ้ย โอ้
นักอะละอยู่ครับ
ประมาณเกือบโลครับ พวกจะต้มเปรตเนาะ ปลาเล็ก เอา
เดี๋ยว ต้มเปรตได้แล้ว แกงอ่อมก็ได้นะ ไส้เนี่ย
ก็บอก ก็ไปเซาะก็แหม ก็ฝนตกนี่บ่แล้วใจ๋เลย
บ่แล้วใจ๋เต๊อะ
ฝนตกแล้วน้ำนองมันมา เฮาบ่หัน เพราะน้ำขุ่นเนาะ
ครับ
ปลาเล็ก
ครับ
น้ำขุ่นมาก แล้วเฮาไปส่องปุ๊บ เฮาหันระยะไกล แค่นี้น้ำนองลงมา ลงมา
พรานตู่มันจะแล้วใจ๋เต๊อะ คือว่ามันตกแฮงล้ำไปเนาะวันนี้เนาะ ดูเนาะ เปียกเนาะ อุ้ย ลอกซอกแซกอะ
ก็ว่าถ้าน้ำ ถ้าฝนยังจะเอารอบ แต่ป๋านัก ป๋าเย็นนัก นักมาก มันพอฝนตก ป๋าเย็นมันออกมานักมาก
กะว่าจะเอาป๋ากั้ง ป๋านั่นป๋านี่เนาะ นักแกอยู่เนาะ
แต่ขูดป๋าเย็นนัก แต่น้ำมันนัก น้ำนองครับ เฮาส่อง เดี๋ยว ปลาเล็ก เดี๋ยว
ครับผม
ปลาตัว โอ้ ไหนเดียว
ครับ
ผมก็ว่า เนี่ย ปลาตัวครับ ตอนนี้ครับ เนี่ยน้ำขุ่นมากครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ
น้ำแดงเลยเนาะ
ครับ น้ำแดงนะครับเนี่ย จริงๆ ถ้าน้ำเนี่ยมันใสครับ เพราะน้ำเหมืองนั่นเข้ามา ปลาเล็ก
ครับ
เนี่ย น้ำเหมืองครับ น้ำเหมืองเข้าในตุ่งมาครับ
เออ เนาะ เนาะ น้ำนองครับวันนี้นะ
ครับ นะครับ เนี่ย น้ำเข้านามา จริงๆ น้ำมันใสครับ ป๋าเย็นออก ฝนตก ก็ครับ
ครับผม
นะครับ เดี๋ยว
โอเคเนาะ
คลิปของวันนี้ครับ ผมมาแก้ตัวครับ ขอนะครับ ทุลักทุเลครับ
ครับ
ขอนะครับ
อ่ะ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ครับผม